ช่วงนั้นรวมจนถึงตอนนี้เลยนะคะ ก็แบบก็กลัวโทรศัพท์ไปเลยอะเออจากที่จะเรียนจบอะมันก็กลายเป็นเรียนไม่จบจาก หก ปีกลายเป็น เจ็ด ปี เวลาเราโทรหาคนไข้เราจะต้องมีอะไรบ้างทำเป็น checklist แบบเช็คเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเงี้ยมันก็จะถือว่าเป็นการ match กันเหมือน match Tinder อะไรเงี้ยนะ อ่ะนะหนึ่งสองสามฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน FernnCL ค่ะ หน้าม้ามันจะขัดใจคนดูนิดนึงนะคะ เพิ่งไปตัดหน้าม้าใหม่มาแล้วมันก็แบบ <laughs> มันกระเดิดมากเลยทุกคน ถ้าตอนไหนหน้าม้าแตกก็ขออภัยนะคะ อ่ะมา อันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ Story Time นะคะ เดี๋ยวรอบนี้ขอมี iPad ด้วยนะ เพราะว่าเรื่องมันใหญ่มากนะคะ ก็เลยลอง list list รายการมาอย่างนี้นะ เรื่องที่เราเล่าวันนี้นะคะ มันก็เป็น น่าจะเป็นแบบ top ไฟว์ หรือ top ทรี เลยนะ ของเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เกี่ยวกับคณะทันตะนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือ based on ตัวเฟิร์นเองนะ แล้วก็การที่เฟิร์นไปเป็น speaker เล่าให้น้องๆฟังในหลายๆครั้งนะคะ ก็น้องๆก็ดูสนใจในหัวข้อนี้แล้วก็แบบ ฮะเหรอคะ คณะนี้เราต้องทำอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เฟิร์นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นก็คือการนัดคนไข้ค่ะ การเล่าเรื่องเนี้ยก็จะเป็นแบบ feel เมาท์มอยอะทุกคนเป็นนัดเจอเพื่อนมปลายแล้วก็เพื่อนก็ถามว่าเออแกเรียนทันตะเป็นไงบ้าง มีอะไร peak ๆไหมเราก็จะเล่าเรื่องการนัดคนไข้อันนี้ขึ้นมานะคะ จะลงรายละเอียดของคณะที่เฟิร์นเรียนนะ มันอาจจะแบบมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างจากมหาลัยอื่นจากคณะอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เออก็ based on คณะเฟิร์นละกันนะ ก็อันนี้ตั้งใจว่าจะเล่าสั้นๆนะ ไม่รู้ว่ามันจะสั้นไหมขนาด intro ก็ยาวแล้วนะคะ ก็จะพยายามเล่าสั้นๆแบบ brief ๆนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มพื้นฐานก่อนนะคะ พื้นฐานก็คือตอนคณะทันตะเนี่ยนะ ปีสี่ปีห้าปีหกเรียกว่าชั้นคลินิกนะคะ จากนิสิตธรรมดานะเรียนแล้วก็ทำแลบต่างๆอะไรเงี้ย เราจะได้ทำฟันในคนไข้จริงแล้วนะคะ ซึ่งการที่เราจะทำฟันเนี่ยนะ แล้วก็การที่เราจะจบ หก ปี จะต้องมีสิ่งที่ qualify ที่ว่าเราจะแบบจบไปแล้วเราจะทำงานอะไรได้บ้าง เราจะเป็นทันตแพทย์ที่ทำอะไรได้นะคะ สิ่งนั้นก็เรียกว่า minimum requirement นะคะ เป็นตัวแบบว่าเอออยู่จะต้องได้เท่านี้ อย่างน้อยเท่านี้เท่านี้นะคะคือเราถึงจะเรียนจบ ก็อย่างเช่นเราจะต้องถอนฟัน ยี่สิบ ซี่อะไรเงี้ย หรือว่าผ่าฟันคุดสี่เคส อุดฟัน อุดฟันนี่ก็แยกย่อยยิบย่อยอีกนะ ไม่แบบอุดคอฟันเหมือนจะสิบซี่ แล้วก็อุดด้าน proximal ยี่สิบ ซี่ อะไรประมาณนี้นะคะ อะไรก็ว่าไป มันก็เป็น minimum requirement ที่เราจะต้องทำให้ครบ ทีนี้พอขึ้นคลินิกใช่ไหม ของที่คณะเฟิร์นนะ มันจะขึ้นตามภาควิชา อย่างเช่น วันนี้ you ขึ้นอุดฟัน you ต้องอุดฟัน ก็จะไม่สามารถเอาคนไข้ถอนฟันมาถอนในภาควิชาอุดฟันได้ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือการทำงานในชั้นปีสี่ ห้า หก นะคะ ทีเนี้ยคนไข้เหล่านี้มาจากไหน คนไข้ก็คือ หนึ่ง เป็นคนไข้ทั่วไป คนไข้ทั่วไปก็คือคนไข้ที่ต้องการจะทำการรักษาที่คณะทันตะเนาะ ก็เขาก็จะมาเปิดบัตรนะคะ มาทำบัตร ทำข้อมูล คีย์ประวัติ แล้วก็จะทำการตรวจฟันโดยคลินิก ตรวจฟัน คลินิกภาควิชาที่เกี่ยวกับการตรวจฟัน ถ้าของ undergrad อะก็จะเรียก oral med อะไรเงี้ยนะ โอ้ก็จะมาตรวจฟันตรวจทั้งปาก แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะคุยย่อๆพื้นฐานคร่าวๆนะคะ ว่าแบบว่าทำฟันกับนิสิตทำนานนะ รอคิวนานนะทำไหวไหมอยากทำไหมต้องทำอะไรบ้าง คนไข้คนนี้มีฟันผุกี่ซี่ ฟันสึกกี่ซี่ ต้องทำฟันปลอมต้องใส่ผ่าฟันคุดอะไรเงี้ย ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็จะถูกส่งตัวนะคะ ไปตามภาควิชาต่างๆ เพื่อทำการรักษานะ อย่างเช่นเออคนไข้คนนี้มีฟันผุห้าซี่ จะต้องอุดห้าซี่อะไรเงี้ย โอ้ก็จะส่งไปนะคะ พอส่งไปที่ภาควิชาเนี่ยก็จะมีอาจารย์ที่เป็นคนรับเข้าคิวนะคะ พอเจออาจารย์เข้าคิวเสร็จปุ๊บอาจารย์ประเมินว่าเออทำกับนิสิตได้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่เขาจะเป็นคนรับคิวนะเขาจะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะเอาคนไข้คนนี้เข้าคิวแล้วก็จดรายละเอียดอย่างเช่นแบบว่าคนไข้คนนี้มีต้องอุดคอฟันยี่สิบซี่อะไรเงี้ยนะนิสิตตัวน้อยๆอย่างพวกเรานะคะ เราก็จะไปคุยกับพี่เจ้าหน้าที่ก็จะไปขอเคสจากพี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็ถือว่าเป็น เป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งของเราเลยนะคะ พอไปหาคุณพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะ เราก็จะบอกเขาว่าเออเราต้องการเคสอะไรอย่างเช่น สมมติปีห้าปีหกอะไรเงี้ย สมมติเราเริ่มแบบอุดคอฟันครบละสิบซี่ แต่ว่าเราอุดฟันหน้าไปแค่สองซี่อะไรเงี้ย เราอยากได้เคสฟันหน้าเพิ่มเราก็จะไปบอกพี่เจ้าหน้าที่ว่าเอออยากได้เคสฟันหน้าค่ะ แล้วก็หนูขึ้นคลินิกนี้วันไหนบ้างอ่ะต้องเล่าก่อนว่าคลินิกเวลาขึ้นอ่ะจะไม่ได้ขึ้นแบบอุดฟันไปเลยห้าวันอะไรเงี้ย จะไม่เหมือนกับของหมอที่ขึ้นเป็นวอร์ดวอร์ดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ แต่ของเราก็คือวันจันทร์ตอนเช้า อุดฟันตอนบ่าย ฟันปลอมอะไรเงี้ย เออ ก็คือแต่ละวันแต่ละคนก็จะได้ขึ้นเวียนกันไม่ซ้ำกันนะคะ ก็สมมติว่าเราจะได้ขึ้นคลินิกที่จะไปขูดหินปูนวันพฤหัสตอนบ่ายอย่างนี้นะ อืมเราก็ไปบอกพี่เจ้าหน้าที่ว่าอยากได้เคสขูดหินปูนที่เป็นแบบที่เป็นโรคปริทันต์แล้ว ซึ่งจะขึ้นคลินิกตอนพฤหัสบ่าย คนไข้สะดวกพฤหัสบ่าย เออ พี่เจ้าหน้าที่ก็จะดูในคิวให้ว่า เออ ใครที่แบบว่า match ว่าแบบเป็นเคส P แล้วก็ว่างพฤหัสบ่ายอะไรเงี้ย หรือว่าว่างทุกวัน ถ้าใครว่างทุกวันนะคะ ก็จะเป็นบุญกับนิสิตมากนะคะ ก็ถ้าใครว่างทุกวันก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ได้คนไข้เคส P ที่ทำวันพฤหัสได้ มันก็จะถือว่าเป็นการ match กันเหมือน match Tinder อะไรเงี้ยนะ พอ match กันแล้วเนี่ย เราก็โทรไปนัดคนไข้นะคะ เราก็ไปเอารายชื่อ เราก็ไปเอาข้อมูลคนไข้ในระบบโรงพยาบาลนะ ที่จะต้องมีการ login มีการ qualify อะไรเงี้ยนะคะ พอ login ได้เบอร์คนไข้โทรไปนัดคนไข้ คนไข้มาได้ก็มาทำการรักษา แล้วก็เริ่มเริ่มนัดวันเริ่มอะไรอย่างงี้กันเนาะ ส่วนใหญ่ของที่คณะเนี่ยเคสที่จะนัดก็คือเป็นเคสต่อเนื่องนะคะ อย่างเช่นอุดฟัน คนไข้หลายๆคนมีฟันที่ต้องอุดหลายซี่อะไรเงี้ยนะ ก็แบบอาจจะต้องมาต่อเนื่องอาจจะต้องมาหลายครั้งหน่อย รวมทั้งแบบอย่างขูดหินปูน เออขูดหินปูนที่คณะก็โอ้ถ้ามาทำแล้วบางทีมันได้แค่แบบซี่สองซี่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันก็ เป็น nature ของคณะที่มันจะละเอียดกว่าข้างนอกอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะนิสิตขูดทีนึงอาจารย์มาตรวจอีกทีนึงบางทีอาจารย์ก็ขูดเพิ่มหรืออาจารย์ให้มาขูดใหม่อะไรเงี้ยเออบางทีก็มันจะไม่ได้เสร็จในครั้งเดียวนะคะถ้าบางคนก็เสร็จในครั้งเดียวนะอันนี้ก็แบบส่วนใหญ่เฉยๆนะแต่ต้องทำต่อก็คือจะต้องนัดในวันพฤหัสถัดไปหรือพฤหัสใดๆก็ตามที่นิสิตคนนี้ขึ้นคลินิกนะคะหรือบางทีบางทีไม่มีคนไข้เคสนี้จริงๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นรักษารากฟันหรือว่าฟันปลอมทั้งปากอะไรเงี้ยโอ้ก็จะบางทีก็จะเห็นแบบว่าใน Twitter หรือใน Facebook ที่แบบว่าจะมีน้องๆมาแชร์หาเคสนะคะรักษารากฟันโดยนิสิตโดยมีอาจารย์เป็นผู้กำกับอีกควบคุมอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะอืมก็จะเป็นการแบบว่าหาคนไข้หรือถ้าเกิดว่าเรานะคะมีญาติพี่น้องญาติโกโหติกาต่างๆหรือว่าเพื่อนหรือแม้กระทั่งบางคนก็เอาแฟนมานะที่แบบว่าเขาอยากทำฟันนะโดยที่เออรับรู้ condition พวกนี้นะคะว่าเออจะต้องมาหลายครั้งนะจะต้องทำโดยนิสิตจะต้องแบบครั้งนึงก็นานอะไรเงี้ยถ้าคนที่แบบอยากทำโอเคอะไรเงี้ยเรานิสิตเนี่ยก็สามารถพาคนไข้มาได้เลยนะคะตรวจเข้าคิวอะไรเนี่ยเหมือนเดิมเลยเหมือนคนไข้ walk in ทั่วไปเลยนะพอไปเข้าคิวตามภาควิชาแล้วก็ไปบอกอาจารย์หรือว่าบอกเจ้าหน้าที่ว่าแบบว่าอานี้เดี๋ยวขอนิสิตคนนี้รับเคสเองค่ะอะไรประมาณนี้ก็จะเคสก็จะเร็วมันก็จะ win-win ทั้งสองฝั่งอะฝั่งทั้งฝั่งนิสิตเองก็จะได้ requirement ที่ต้องการคนไข้ก็จะ win ในการที่จะได้ทำเร็วอ่ะทีนี้พอต้องมีการนัดคนไข้เกิดขึ้นใช่ปะอย่างที่คณะเฟิร์นอะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิสิตที่เป็นคนโทรเองยกเว้นบางภาควิชาอย่างเช่นมันจะเรียกว่าเป็นวิชา minor นะวิชาที่แบบไม่ได้ขึ้นประจำแต่จะขึ้นเป็นพักๆขึ้นเป็นช่วงๆอะไรเงี้ยอย่างศัลย์หรือว่าเด็กที่ที่ที่เจ้าหน้าที่จะนัดให้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างอุดฟันหรือว่าปริทันอะไรเงี้ยที่แบบว่าต้องทำเป็นยาวๆไปเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นนิสิตเป็นคนนัดเองซึ่งนิสิตก็คือจะต้องดีลเอง manage เองนัดคนไข้เองนะคะให้คนไข้คนไหนมากี่โมงอะไรเงี้ยบางทีอยากจะนัดคนไข้สองคนอะไรเงี้ยหรือว่าคนไข้มาไม่ได้แล้วมาวันอื่นได้ไหมหรือว่าแบบเดี๋ยวขอเอาเคสนี้ไปให้เพื่อนนะคะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เคยมีนะที่แบบว่าอ่ะอย่างตอนเนี้ยสามทุ่มแล้วก็จะต้องทำคนไข้ตอนเก้าโมงแล้วแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าอ่าพอดีมีงานด่วนมากอะไรเงี้ยไม่สามารถไปแล้วพรุ่งนี้ได้อะไรเงี้ยก็เคยแบบว่าต้องโทรหาคนไข้ทุกคนทั้งคืนถ้าโชคดีก็ได้คนไข้ไปถ้าไม่มีก็คาบนั้นก็กลายเป็นคาบว่างซึ่งเราตอนเป็นนิสิตอะเราก็ไม่อยากมีคาบว่างใช่ปะเพราะว่ามันเวลามันจำกัดอะเวลามันจำกัดสามปีอะพอคนไข้หายไปคนนึงก็คือเวลามันรันไปเรื่อยๆแต่ว่างานเราไม่รันอะไรเงี้ยเออมันก็จะเกิดความเครียดไว้เรื่องความเครียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไว้ถ้าอยากฟังอยากเมาส์อยากให้เมาส์ให้ฟังอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะขายของนิดนึงพอเราต้องเป็นคนโทรเองอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็แบบช่วงนั้นรวมจนถึงตอนนี้เลยนะคะก็แบบก็กลัวโทรศัพท์ไปเลยอะกลัวการโทรศัพท์กลัวการรับสายเวลาคนไข้โทรมาแบบโดยที่เราไม่ได้โทรไปอะมันจะชอบเป็นการที่คนไข้เขาโทรมาบอกว่ามาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแปลว่าเราจะยังไม่ถึง step ที่ไปเตรียมเคสไปเตรียมการรักษาแต่เราจะต้องอยู่ที่ step เตรียมคนไข้หาคนไข้มาทำอะไรเงี้ยถ้าคนไข้โทรมาบอกว่าเออหมอแบบว่าพรุ่งนี้ไปไม่ได้แล้วนะเออตอนนั้นเราก็จะเริ่มแบบ สวยแล้วสวยแล้วเราตก step แล้วกลายเป็นว่าจะต้องมาเริ่ม step หาคนไข้เพื่อที่จะนัดมาในวันพรุ่งนี้ใหม่ดังนั้นก่อนโทรศัพท์อะไรเงี้ยเราต้องทำใจไม่รู้อาจจะไม่ได้เป็นทุกคนนะบางคนเขาก็คงไม่เป็นหรอกมั้งแต่ว่าอย่างเฟิร์นอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็คือจะต้องแบบ <sighs> จะโทรแล้วนะ <laughs> คนไข้คะพอแบบว่าพอคนไข้มาได้ทีมันก็จะรู้สึกแบบโอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณที่มาได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจริงๆอะไรเงี้ยอยากขอร้องเลยว่าอย่าเทกระทันหันถึงวันงานแล้วเทอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เสียคิวเสียทั้งสิทธิ์คนไข้คนอื่นด้วยและเสียทั้งน้องคนนั้นเวลาเขาก็จะหายไปด้วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามาไม่ได้ไม่สะดวกบอกเลยไม่ต้องเกรงใจนะคะเพราะว่าบอกตอนเนี้ยดีกว่าไปบอกวันงานว่าแบบมาไม่ได้ค่ะคุณหมออะไรเงี้ยแบบอ๋อไม่ไปแล้วค่ะอะไรเงี้ยเออมันเสียดายเสียดายคาบเสียดายคนไข้คนอื่นอะไรเงี้ยด้วยเนาะไม่ใช่แค่กับนิสิตนะทุกคนทั้งทำฟันกับแบบหมอที่โรงพยาบาลหรือว่าหมอที่คลินิกอะไรเงี้ยเออก็มันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจองนัดคิวมาทำใช่ปะก็อยากจะให้แบบว่ามาไม่ได้ก็บอกเลยมาไม่ได้ค่ะขอวันอื่นอะไรเงี้ยเออบางทีมันก็หาคิววันอื่นให้แทนได้ตั้งแต่การโทรครั้งนั้นเลยก็อยากจะขอความร่วมมือทุกคนขอความเห็นใจให้หมอฟันด้วยนะคะ ทีเนี้ยก็อยากจะเล่าถึงครั้งแรกที่โทรนัดคนไข้ก็คือตอนปีสี่พอขึ้นคลินิกใช่ป่ะก็จะมีการประถมนิเทศอะไรอย่างงี้นะที่เจ้าหน้าที่อ่ะก็จะให้กระดาษ เอ สี่ มาแผ่นนึงแล้วทุกคนได้รับ เอ สี่ คนละแผ่นแจกมาใช่ป่ะในนั้นก็จะมีรายชื่อคนไข้เออเราก็ต้องเอาใบนั้นเนี่ยไป search หาเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็มีแฟ้มแฟ้มขนาดประมาณนี้แหละขนาดประมาณ iPad เนี่ยแหละนะเวลาที่เจ้าหน้าที่ให้ใบคนไข้มาเราก็จะเก็บใส่นี้ไว้ใช่ป่ะเราก็จะเขียนบนแฟ้มเลยเว้ยว่าแบบว่าเวลาเราโทรหาคนไข้เราจะต้องมีอะไรบ้างทำเป็น checklist แบบเช็คเลยหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยหนึ่งจะต้องแนะนำตัวคนไข้สวัสดีค่ะหนูชื่อนี้ โทรจากคณะนี้นะคะแล้วก็สองทวนชื่อคนไข้คนไข้ชื่อนี้นี่นี่ใช่ไหมคะ สามต้องบอกว่าแบบเออเนี่ยคนไข้มีนัดทำฟันอันนี้นะคะยังสะดวกมาอยู่ไหมคะอะไรเงี้ยพอได้เขียนในแฟ้มมาแล้วใช่ปะจำได้แม่นเลยวันที่นี่วาง iPad เลยนะ <laughs> วันที่ได้ใบมาแล้ววันที่จะเริ่มโทรอ่ะคือวันนั้นเฟิร์นตื่นเช้าเพื่อจะใส่บาตรแล้วก็ทำสมาธิเดินวนเดินวนรอบบ้านเดินแบบตอนได้ว่าตอนนั้นอะทักไปหาพี่รหัสด้วยทักไปหาพี่รหัสทักไปหาพี่ที่สนิทกันว่าแบบ เฟิร์นจะโทรแล้วนะ <laughs> เฟิร์นจะโทรหาคนไข้แล้วนะแล้วสิ่งที่พี่ๆตอบมาก็คืออืมโทรเลยแต่ตอนนั้นก็คือแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะต้องโทรมันเป็นครั้งแรกที่เราจะโทรหาใครก็ไม่รู้อะทุกคนเราจะโทรหาคนแปลกหน้าที่เราอาจจะเคยเห็นรูปในเวชระเบียนของโรงพยาบาลของคณะแต่เราไม่เคยเห็นเขาจริงๆอะไรเงี้ย มันเป็นความแบบว่าฉันกำลังจะโทรหาใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยพอได้เคสแรกที่นัดได้ก็คือแบบ เอ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสวรรค์ขอบคุณคนไข้ขอบคุณคณะคือเป็นบ้าไปเลยตอนนั้นคือแบบดีใจมากพอนัดคนไข้ได้หนึ่งคนก็แบบ <sighs> รอดแล้วฉันอะไรเงี้ยรอดไปอีกหนึ่งคาบทีเนี้ยเรื่องการนัดคนไข้ใช่ป่ะก็ทุกคนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นงานโทรศัพท์ทั่วไปแบบว่าเครียดอะไรเป็นอะไรเธอเป็นอะไรหรออะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ความจริงแล้วทุกคนการที่โทรนัดคนไข้อ่ะมันมีเรื่องพีคเกิดขึ้นมากมายเลยนะอย่างเช่นตอนนั้นนะนัดคนไข้ใช่ป่ะก็นัดที่คณะทันตะแล้วก็พอโทรไปก็อ่ะคนไข้เป็นคุณป้านะคุณป้าใจดีท่านหนึ่งที่ก็ปกติก็มาตรงเวลาอะไรประมาณเนี้ยเราก็โทรไปว่าคุณป้าถึงไหนแล้วคะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็คุณป้าก็บอกว่าอ๋อป้าอยู่สัตวะแล้วเราก็อ๋อสัตวะจุฬาใช่ไหมคะป้าก็บอกว่าใช่เราก็เลยอ๋อโอเคคุณป้าอยู่สัตวะจุฬาน่าจะมาทางนั้นมั้งโอเคยังไม่ถึงเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นก็เก้าโมงแล้วก็อ่ะงั้นก็จัดของไปรายงานเคสว่าอ๋อคุณคนไข้กำลังจะถึงแล้วค่ะมาสายอะไรอย่างงี้สักพักครึ่งชั่วโมงผ่านไปคนไข้ก็ยังไม่มาคุณป้ายังไม่มาเราก็เลยโทรไปใหม่ทีนึงคุณป้าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังบอกว่าอ๋อก็อยู่สัตวะไงโอ้เราก็แบบฮะทำไมถึงยังอยู่สัตวะอยู่คะหรือว่าหลงทางหรือเปล่าหรือว่าแบบเขาไปส่งที่สัตวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาไม่ถูกหรือเปล่าเพราะว่าคณะทันตะกับคณะสัตวะมันอยู่ติดกันใช่ป่ะเราก็แบบว่าเอองั้นเดี๋ยวหนูไปรับก็ได้นะคะป้าก็บอกว่าอุ้ยป้าพาแมวมาหาหมอป้าไม่ได้ไปทันตะป้าพาแมวมาหาหมอที่สัตวะแมวป้าโดนกัดเราก็แบบอ้าวป้าก็บอกว่าอ๋อป้าลืมสรุปก็คือป้าลืมแล้วก็แมวป้าโดนกัดป้าก็เลยมาสัตวะโดยที่ลืมนัดของเราไปเลย สรุปคาบนั้นก็เลยว่างไปนะคะรอเคส emergency เผื่อมีคนไข้แบบ walk in มาแล้วแบบ match กับเคสที่เราต้องการเผื่อจะได้ทำเลยสรุปว่าก็ไม่มีก็เลยว่างไปนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ก็รู้สึกว่าพีคเหมือนกันแล้วก็แบบโอ้ว่ะสงสัยเราจะโทรหาคนไข้เยอะเกินไปเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่าเหมือนก็โทรหาคนไข้ก็คงจะโทรแบบเป็นประจำบ่อยๆเป็นเคสที่แบบทำนานๆอะไรอย่างงี้นะแล้วคนไข้เขาอาจจะไม่ได้แบบบอกภรรยาของเขาว่าเขาจะต้องมีทำฟันอะไรเงี้ยภรรยาเขาก็โทรมาวีนเลยโทรมาแบบว่าเธอเป็นใครโทรหาสามีฉันบ่อยๆทำไมอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบฮะ ฉันเป็นใครแล้วฉันเป็นใครล่ะเนี่ยอะไรเงี้ยก็คือคนคุณภรรยาเนี่ยเห็นเบอร์เนี้ยโทรมาบ่อยๆก็เลยนึกว่าเป็นกิ๊กของสามีของเขาซึ่งความจริงไม่ใช่ความจริงเราคือนิสิตตัวน้อยนิสิตหัวฟูที่ต้องการความเมตตาจากสามีคุณคุณภรรยาคนนี้นะคะเพื่อที่จะมาทำฟันเพื่อนก็บอกว่าแบบตอนแรกมาแบบ fierce เลยแล้วก็สุดท้ายก็คือแบบว่าอ่าปรับความเข้าใจกันไปได้อะไรอย่างงี้ทีเนี้ยการโทรศัพท์อ่ะมันก็มีเรื่องเหมือนกันนะอย่างเช่นแบบว่าคนไข้บางคนเขาก็พอรู้ว่าเป็นเราโทรไปเป็นคณะทันตะจุฬาโทรไปใช่ปะเขาก็ไม่รับสายเขาไม่รับสายเพื่อนคนนั้นบางทีเราต้องเอาเบอร์โทรของเพื่อนคนอื่นอะมาโทรแล้วเขารับสายเออซึ่งอันเนี้ยบางทีมันก็เสียความรู้สึกนะมันอยากให้แบบให้คนไข้บอกมาเลยว่าไม่อยากทำแล้วหรืออะไรเงี้ยคือมันยกเลิกการรักษาได้ได้โปรดอย่าหนีหายไปอย่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันการที่คนไข้หายไปอ่ะบางทีมันก็ส่งผลกับนิสิตเหมือนกันนะเออจากที่จะเรียนจบอ่ะมันก็กลายเป็นเรียนไม่จบจากหกปีกลายเป็นเจ็ดปีอะไรเงี้ยก็อยากจะ ให้เห็นใจนิสิตนทพตัวน้อยๆด้วยนะคะ เอออันนี้นี่แหละก็เป็นเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นหนึ่งในล้านเรื่องความ suffer ความเครียดนะคะ ที่นิสิตทันตแพทย์นะคะ นิสิตนักศึกษาทันตแพทย์เนี่ยต้องเจอนะคะ ซึ่งคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ อย่างเฟิร์นก่อนมาเรียนเฟิร์นก็ไม่รู้ คือเรารู้ว่าเราไม่ต้องนัดคนไข้อะเรานึกว่าเหมือนหมอก็คือแบบว่าคนไข้ walk in เข้ามาแล้วก็ทำซี่อะไรเงี้ยใช่ป่ะ แต่เราก็แบบว่าไม่ได้รู้ว่าเราจะต้องโทรหาคนไข้เพื่อให้ได้ requirement ตามที่เราต้องการอะไรเงี้ย เพราะว่าบางคนทั่วไปก็รู้สึกว่าเออหมอฟันก็ไม่ได้เรียนยากนี่ เรียนยากอะไรมีตรงไหนที่มัน suffer หรออะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คือ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีคนบ่นให้ฟัง เพราะว่าแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยนะ มันก็ขี้เกียจบ่นอะไรเงี้ย based on ตัวเองนะคะ สมัยเรียนก็แบบว่ามันเหนื่อยแล้ว มันก็ไม่ได้เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้แบบที่บ้านฟังหรือเล่าให้เพื่อนฟัง เพราะว่านี่ก็มัน แค่สิ่งที่เจอก็เหนื่อยมากแล้วอะไรเงี้ยนะ ไม่รู้ว่าฟังกันรู้เรื่องไหมนะ ก็พยายามจะทำให้ทุกคนเห็นภาพแล้วกันนะคะ น้องๆนะคะ นิสิตนักศึกษาที่ยังเรียนอยู่นะ แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่า โอ๊ยฉัน suffer มาก แล้วก็เรื่องเนี้ยไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะ เล่าให้ใครฟังเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย ก็ ไม่ต้องเล่าละปาคลิปนี้ใส่ไปเลยนะคะ คนจะได้รู้ว่าเรา suffer เรื่องอะไรนะน้องๆ หรือว่าใครที่เรียนจบไปแล้วนะคะ กลับมารำลึกความหลังกลับมา flashback throwback กับเรานะคะ ก็ใครมีประสบการณ์อะไรสนุกๆนะ ก็ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ อยากรู้เรื่องของคนอื่นบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ หรือว่าใครมีระบบการเรียนการนัดคนไข้ที่แบบเออมัน work อะไรอย่างเงี้ยมาแชร์กันเนาะเผื่อน้องๆที่ตามคอมเมนต์ตามอะไรอย่างงี้อยู่นะคะ จะได้มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะแล้วก็ถ้าอยากให้เล่าเรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ request ไว้ได้นะคะเดี๋ยวจะเอาความลับตอนเรียนอะไรเงี้ยมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ถ้ามีโอกาสนะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย